ครับสวัสดีครับ กับวันนี้ ครูไม้นะครับช่อง YouTube ครูไม้สายทุ่ง หลักอีสานอินดี้นะครับพาพี่น้องมา เบิ่งสถานการณ์น้ำนะครับอยู่ห้วยคา ตำบลบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมินะครับ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นของตำบลสะพังนะครับบ้านถนนกลางนะครับฝากห้วยขามห้วยขามา ครับมาเบิ่งกันพี่น้องเนาะ ครับเขาบางนี้งามๆพี่น้อง เพิ่นมีน้ำประปาบ่มีน้ำบาดาลนะครับมีน้ำบาดาลสูบใส่นะครับจากณตอนนี้ นะครับสี่โมงเช้า ของวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับมิดจิมซิมพี่น้อง มีแต่น้ำนะครับน้ำเต็มไปเลย นะครับน้ำล้นไปปู้พี่น้องออกทางคน หลดไปแล้วนะครับพี่น้องเนาะน่าสิบ่เหลือนะครับ เพราะว่า ช่วงเวลาช่วงเขาที่กำลังเริ่มตั้งท้องนะครับปลายเดือนแล้ว นะครับ คล้ายๆกับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับที่น้ำท่วมหลายๆครับพี่น้องเนาะสิบปีที่แล้ว ครับน้ำท่วมหลายทั่วประเทศปีนี้ก็เช่นกันนะครับ ทั่วประเทศเช่นกันเลยนะครับ พายุ เทียนหมู่นะครับมารอบเดียว <laughs> พี่น้องเนาะส่วนมากของชัยภูมินี่ ถ้าพายุมานี่สิมักสิแรง ครับฝนจะไม่ค่อยตก <laughs> แต่ปีนี้ผิดคาดนะครับผิดคาดผิดคาดนะครับประกอบกับร่องมรสุมพอดีนะครับ มารอบเดียว ได้เรื่องนะครับ <laughs> แรงกับบ่ดีนะครับท่วมกับบ่ดีนะครับ ท่วมกับไปเบิดละเขาพี่น้องเนาะ แรงนี่บางเจ้าบางเจ้าบางเพิ่นก็พอมีน้ำมีหยังใส่เขาใส่หยังอยู่นะครับสูบน้ำใส่ได้ ก็พอได้กินนะครับ ฝนมาเนี่ยพวกปีนาคุ้มเนี่ยเบิดเลย นะครับทั่วประเทศ จานเขาราคาขึ้นอยู่พี่น้อง ราคาแพงครับ แดดคักอีหลีพี่น้องมื้อนี้ <laughs> แดดเปรี้ยงๆเลยนะครับฮ้อนแดด นะครับว่าสิบ่แดด ว่าสิตกไปอีก เรื่อยๆนะครับ กับบ่แน่นะครับพี่น้องเนาะช่วงค่ำๆมานะครับแดดอ่อน อาจสิมีฝนมากก็ได้นะครับร่องมรสุมก็ยัง ยังอยู่ ยังบ่ยังบ่ทันได้เข้าสู่หน้าหนาวนะครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้องไปเบิ่งอีกจุดหนึ่งนะครับน้ำไหลลงไหลลอดถนนนะครับลอดถนนมา อีกอีกด้านหนึ่งนะครับ ครับไปกันเลยครับ เนี่ยนะครับ น้ำแห้งพี่น้องลอดท่อลงมาเนี่ย อีกจุดหนึ่ง คนละตำบลกัน ครับปัญหาน้ำท่วมนะพี่น้องเนาะน่าจะมีมีวิธีการแก้ปัญหานะครับ ครับระดับอำเภอนี่ น่าจะมีวิธีที่กักเก็บน้ำนะครับไปใส่ในช่วงหน้าแล้งนะครับในช่วงฤดูแล้ง นะนะครับ แต่ละปีนี่พอเขาสู่หน้าแล้งนะครับเขาสู่ฤดูแล้งแล้วนี่ สิเริ่มบ่มีน้ำนะครับจะเริ่มขาดน้ำเป็นประจำทุกปีนะครับแต่ก็ยัง เป็นปัญหาแบบเดิมๆนะครับซ้ำๆได้หลาย เป็นทุกปีทุกปีนะครับ น้ำมาก็มาหลายนะครับเวลาน้ำเบิดก็เบิดอีหลีอีหลอนะครับบ่มีหัวน้ำที่ใส่ ครับน้ำบาดาลสูบก็บ่ขึ้น นะครับอาศัยน้ำใต้ดิน ครับ ครับตรงนี้วิธีการแก้ปัญหาแก้ไขปัญหานะครับสู่ระดับประเทศ ครับเพื่อให้ หาวิธีที่สิบรรเทา ภาระ ภัยแล้งนะครับ ขาดน้ำนะครับในช่วงหน้าแล้งได้ นะครับพี่น้อง นะครับฝากเป็นกำลังใจนะครับให้กับผมด้วยนะครับครูไม้นะครับครูไม้สายทุ่ง ครับฝาก กดติดตาม กดแชร์ ครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับคลิปใหม่ๆนะครับจะได้รับชมเป็นคนแรก แล้วก็ฝากติดตามผลงานเก่าๆ นะครับที่เคยอัปโหลดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ครับบ๊ายบายพี่น้องเนาะเดี๋ยวกลับมารายงาน มาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมกันอีก ครับในมือต่อๆไป สำหรับวันนี้นะครับบ๊ายบายพี่น้องสวัสดีครับ